จักหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำแดงลงไปครับ เอาละครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะ มื้อนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR CHANNEL นี่มื้อนี้ก็ไปเปิดตู้เย็นมานะ ก็พ้อสองอย่างนี่นะ มีสะใบายนางกับดอกจอกฟอกนะ มาก้อยสะใบายนางใส่ดอกจอกกันครับผม นี่ อ่ะ ไปเลย จวด อ่ะ ซอยทุกอย่างเบิดแล้วนะครับนะ ใส่ดีแท้ลงไป นี่ของแท้ใส่น้อยเดียวก็จวดแล้ว อ่ะ พริกผง ผงชูรส ข้าวคั่ว น้ำปลา ต้นหอมร่วมลงไปเลย เพิ่มสีสันลงไปจักหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำแดงลงไปครับ <laughs> เอาละ เสร็จเรียบร้อย นี่ อ่ะ เสร็จแล้วก็ซิมเบิ่งครับ โอ้ คำยังไงเลย แซ่บ โอเค